คนที่ชอบ เสือกเรื่องชาวบ้านก็คือ คนที่ ไม่มี ความสุขในชีวิต ไม่ได้รู้เรื่องของคนคนนั้นดี แต่ก็ เสือกวิจารณ์ คนที่ชอบวิจารณ์ปัญหาของบุคคลอื่น ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ตนเองเป็นแค่คนภายนอกที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรลึกๆ ก็คือคนที่น่าสมเพชเวทนา คนพวกนี้ไม่ใช่คนที่มีความสุขในชีวิต เพราะการชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน มันก็แปลได้ว่าตัวเองอ่ะไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนที่รัก ไม่มีใครรักจริงใจ ไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนที่ตัวเองรักต้องไปคิดถึง ก็เลยชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะว่างมาก ชีวิตของคนเราอ่ะมันสั้น ไม่ควรคิดอะไรมาก และไม่ควรตั้งกฎเกณฑ์กับชีวิตจนมากเกินไป อย่ากลัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้กลัวการจมปักดักดานอยู่กับอดีตจะดีกว่า คนที่ชอบเจ้ากี้เจ้าการชี้ผิดชี้ถูกของคนอื่น โดยไม่ได้ดูชีวิตของตัวเองอ่ะ ก็ไม่ใช่คนน่าสนใจอะไร ก็แค่คนชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน คนที่มีนิสัยขี้เสือกเรื่องชาวบ้านน่ะ ก็เป็นคนที่มีจิตอิจฉาริษยา คนที่ขี้อิจฉาก็คือคนที่ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของใครอ่ะ แต่ก็ เจ้ากี้เจ้าการชี้ผิดชี้ถูก ทั้งๆที่เป็นคนนอก คนนอกก็คือคนนอกอยู่วันยังค่ำอ่ะ การที่คนนอกเข้ามาเสือกนั่นก็แปลว่าคนคนนี้นิสัยไม่ดี คบไม่ได้ หมายความว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยมันเป็น คือให้พูดยังไงอ่ะ คือเรื่องบางอย่างอ่ะมันก็เป็นอจินไตยอ่ะ คือสิ่งที่เราพูดอ่ะมันก็มาจากหลักฐานสองอย่างอ่ะ ก็คือหนึ่ง เป็นเรื่องที่เราฝันจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่เราแต่งขึ้น มันเป็นเรื่องที่เราฝันเห็นแบบนั้นจริงๆ เราฝันเห็นแบบนั้นจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราอ่ะแต่งขึ้นมาเอง อย่างที่สองอ่ะ มันเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ที่มีการจารึกมาเนี่ย ห้าพัน ปี หกพัน ปี หรือเมื่อ สองพันสี่ร้อย ปีมีฤาษีเนี่ยมาจารึกอะไรก็ตามอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งใดก็ตามอ่ะที่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะ คือเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำยังไงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา เราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ เอามาทำคลิปดูดวง จะเอามาทำคลิปลง YouTube หรือยังไงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยไง คือตัวเราอ่ะก็มีสิทธิ์ ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตย เราจะทำยังไงก็ได้ มันเป็นประชาธิปไตยของเรา คนที่เข้ามาดูแล้วไม่ชอบหรือเสือกวิจารณ์ไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย พวกที่ชอบเสือกวิจารณ์เรื่องของคนอื่นไปในทางที่ไม่ดีเนี่ย คือเราอยากจะบอกนะว่าถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ปิดไป กูทำให้คนที่เขารักกูชอบกูดู กูไม่ได้ทำให้มึงดู คนที่เขาอ่ะรักชอบเราอ่ะก็มี เราอ่ะทำงานมายี่สิบกว่าปี เคยขายของ เป็นหมอดู เคยทำงานบัญชี เคยทำงานบัญชี เราทำงานเราเคยเป็นพนักงานบัญชีมาก่อนนะ เพราะว่าเราจบบริหาร เคยทำงานบัญชีมาก่อน เป็นแม่ค้าขายครีม เป็นหมอดู เราทำงานสุจริต ช่วงที่เราเป็นหมอดู เราก็ไม่เคยเอา เรื่องที่เราฝันเห็นน่ะ มาอ้าง แม้แต่หมอดูบางคนน่ะ ที่ว่าเราเลิกคบไปอ่ะ ก็เพราะว่ามันปากไม่ค่อยดี จริงๆอ่ะ ผู้หญิงทุกคนน่ะ ก็มีความรักสวยรักงามอยู่แล้วนะ แต่บางคนน่ะ มันจะกวนส้นตีนน่ะ ซึ่งเราก็ขี้เกียจจะด่ากับเขาอ่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเราด่าเราจะด่าเจ็บ เขาก็บอกว่าเป็นหมอดูก็ให้ดูดวงอย่างเดียวไปขายครีมทำไม เราก็เงียบเราก็ไม่พูด แล้วก็ เอ่อแต่งหน้าแบบจัดเต็มเลย แล้วเราก็บอกเขาว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อันนารีเนี่ยนะ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงอ่ะ ถ้าไม่รักสวยรักงามอ่ะ มันเสียชาติเกิดดูกระเทยซะก่อน กระเทยนี่แต่งหน้าจัดเต็มเราเป็นผู้หญิงอ่ะ อย่าให้แพ้กระเทย จะถูกจะแพงให้ปากแดงไว้ก่อน ก็แค่นั้น อันผู้หญิงอ่ะ โดยสัญชาตญาณอ่ะ ก็มีความรักสวยรักงามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราบอกตรงเลยนะ เราอ่ะชอบมาดามแพมอ่ะ ตรงที่ว่าเขารู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาก็ทำสิ่งนั้น เราตามดูมาดามแพมมาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอ่ะเป็นแบบเรา คือเขาอ่ะเป็นคนชอบเครื่องสำอาง เขาเป็นคนชอบแต่งหน้า เขาเป็นคนชอบบาร์บี้ เราก็เป็นคนชอบตุ๊กตานะ แต่เราไม่ใช่นักสะสมตุ๊กตาแบบมาดามแพม แต่ตอนเด็กๆอ่ะเราอ่ะ เอ่อมีตุ๊กตาเล่นอ่ะอยู่เยอะอ่ะ ยี่สิบกว่าตัว ทั้งตุ๊กตาแพง แล้วก็ไอ้ตุ๊กตาเมื่อก่อนมันจะมีตุ๊กตาตัวละยี่สิบบาทอ่ะ มันมีตุ๊กตาแพงก็มีนะ ตัวละสามสี่ร้อย แล้วก็ตุ๊กตาถูกๆตัวละยี่สิบบาท คือ คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวไง เข้าใจไหม เขาอยากจะทำอะไรนั่นก็ชีวิตเขา เขาเป็นคนชอบแต่งหน้า เขาก็เขาแต่งหน้าบนหน้าเขาอ่ะ เขาไม่ได้แต่งหน้าบนหน้าบรรพบุรุษคุณอ่ะ ก็เหตุผลเดียวกัน คือเราอ่ะจะชอบอะไร เราจะไม่ชอบอะไร หรือเราจะชอบอะไรอ่ะ คือมันก็เป็นสิทธิ์ของกูอ่ะ เข้าใจปะ เออ ส่วนเรื่องที่เราฝันเห็นพญานาคอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของกู กูอยากจะพูดไม่พูด มันก็เป็นความสุขของกู ถ้ากูอยากพูด กูก็พูด ถ้ากูไม่อยากพูด กูก็ไม่พูด ถ้าคนไหนอ่ะไม่ชอบ อ่า ไลฟ์สไตล์เรา ชอบผู้หญิงพูดเพราะ มึงก็ไปฟังคนพูดเพราะ เพราะกูไม่ใช่คนพูดเพราะ ถ้ามึงชอบฟังคนที่พูดเพราะ มึงก็ไปฟังคนที่มันพูดเพราะ เพราะเราพูดน่ะในมุมมองที่ว่า คืออย่างนี้นะ เราเคยเอาเรื่องพญานาคเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟัง ตอนแรกเขาก็ฟังนะ แต่ว่าความที่ว่าเขา เขาต้องทำงาน เขาเป็น เขาเป็นนักบัญชีธนาคารไง แล้วงานเขาเยอะ งานเขาเครียด เขาบอกเราว่า คือถ้ามันเป็นเรื่องความฝันเนี่ย คืออย่ามาเล่าให้เขาฟัง เพราะว่าเขาอะมีเรื่องเครียดเยอะ มันรกสมอง เขาบอกเราว่า เออ ถ้าเอ๋มีปัญหาส่วนตัว มีปัญหา เอ่อ มีปัญหากับแฟน หรือมีปัญหากับญาติอะไรเงี้ย ก็ปรึกษาได้คุยได้ ถ้าสมมุติมีปัญหาที่บ้านเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง เออ ฝันเห็นพญานาค หรือฝันเห็นเทวดาอะไรแบบเนี้ย คือเขาไม่อยากฟัง เพราะว่าคือเขาก็มีปัญหาส่วนตัวของเขาเหมือนกัน ที่เขาก็มีปัญหาส่วนตัวของเขาอะ ที่ว่าเขาอะก็ แก้ไม่ตกเหมือนกัน เขาก็มีเรื่องส่วนตัว มีปัญหาเรื่องแฟน มีปัญหาเรื่องงาน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เขาก็คิดไม่ตกเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้เล่าให้ใครฟัง เขาก็เก็บมันไว้คนเดียว ก็ต้องทน ไม่อยากทำงานแต่ก็ต้องทน อยากไม่อยากทำงานแต่ก็ต้องทน ที่ต้องทนก็เพราะเงินก็เท่านั้นเอง เหตุผลมีอย่างเดียวอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากทำงาน แต่เขาก็ต้องทนทำก็เพราะเงิน เขาไม่ได้อยากมีปัญหาเรื่องแฟน แต่ปัญหามันก็มาเอง เขาก็บอกเราว่า เออ บางครั้งอ่ะ เขารู้ตัวว่าเขาอ่ะงี่เง่า เขาบอกว่ากับเรานะว่าเขาอ่ะรู้ตัวว่าบางครั้งอ่ะตัวเขาอ่ะงี่เง่า แต่เขาก็ไม่อยากให้เราถือสาเขา เขารู้ว่าบางครั้งอ่ะตัวเขาอ่ะงี่เง่า ชอบเพ้อเจ้อบ่นอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะ แต่เขาก็บอกเราว่าคือเรื่องพวกเนี้ยมันก็เป็นปัญหาของแต่ละคนไง เออ เขาก็บอกเรานะว่าถ้าเราไม่สบายใจอะไรอ่ะเราก็เขียนลงไดอารี่ไปก็หมดเรื่อง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็เครียดเขาก็เขียนไดอารี่เหมือนกัน เออ แล้วความที่ว่าตัวเราอ่ะเป็นคนที่แบบ คือเรา คือเราเป็นคนไม่ชอบเขียนอ่ะ คือเราเป็นคนไม่ไม่ค่อยจะชอบในเรื่องเอ่อ การเขียนหนังสือสักเท่าไหร่อ่ะ เขียนได้แต่ไม่ชอบ เขียนบทความได้ เขียนนิยายไม่ได้ เขียนเรื่องสั้น เขียนเรื่องสั้นเนี่ยได้นะ ถ้าเป็นพวกเรื่องสั้นน่ะ เราเขียนได้ แต่ถ้าเป็นนิยายอ่ะเราเขียนไม่ได้ ถ้าเราเขียนได้ก็แค่พวกเรื่องสั้นบทความแค่นั้นแหละ ก็แล้วแต่ว่าเออเราอยากจะเขียนยังไง ทีเนี้ยส่วนเรื่องที่เราฝันเห็น คือ เรื่องที่เราฝันเห็นพญาสิงขรน่ะ ก็วันนี้เรานอนตอนกลางวันน่ะ เออ เราก็ฝันเห็นท่าน จริงๆอ่ะเราคิดว่ามันมันก็เป็นเรื่องจริงนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงเลยแหละ คือว่าตอนที่เรานอนกลางวันน่ะ เราฝันเห็นน่ะพญานาคเขมรเขาจะอ่าโพกผ้าที่หัวนะ เขาจะโพกผ้าที่หัวแบบเหมือนคนเป็นเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบ ผิวดำแดง เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบผิวดำแดง แล้วก็เขาจะโพกผ้าที่หัว เขาจะโพกผ้าที่หัวนะ แล้วก็จะมีหงอนอ่ะ เหมือนกับว่าเขาจะยกผ้าสูงอ่ะ เขาจะโพกผ้าที่หัว แล้วบริเวณกระบังหน้าเนี่ย เขาจะทำเป็นหงอนออกมา แต่งตัวเหมือนคนเขมรโบราณเลย เขามาคุยกับเราในฝันน่ะ เขาบอกว่า ท่านยัสมันนาคราชอยากจะคุยกับเรา เราอ่ะ จะไปคุยกับท่านไหม เพราะท่านให้มาถาม ท่านให้มาถามว่าเราอ่ะอยากคุยกับท่านไหม ถ้าอยากคุยอ่ะ ท่านก็จะ ถ้าเราอยากจะคุยกับท่าน ท่านก็จะเชิญไปคุย เราก็บอกว่าอยากคุย ทีเนี้ย เออในฝันเนี่ย คือเราก็เห็น จริงๆเราเห็นว่าท่านเหมือนอยู่ในในเมืองบาดาลนะ คือเหมือนที่เราเห็นน่ะ คือท่านน่ะอยู่ในเมืองบาดาลเนี่ยแหละ ผนังก็เหมือนจะเป็นถ้ำๆอ่ะ ท่านก็นั่งอยู่บนบัลลังก์นะ เราเห็นว่าท่านแต่งตัวแบบสบายๆนะ ท่านนุ่งสโลง เป็นผ้าสโลงสี สีน้ำเงินเข้มนะ และแต่งตัวเหมือนคนเขมรเนี่ย ท่านจะนุ่งผ้าสโลงนะ สีน้ำเงินเข้ม แต่ว่าจะมี เป็นคล้ายๆผ้าขาวม้า เป็นผ้าขาวม้านะ เป็นผ้าขาวม้าลายโบราณโบราณพาดบ่า ท่านไว้ผมยาวอ่ะประมาณบ่า ผมตรง ผมยาวประมาณบ่า หน้าตาเหมือนผู้ชายอายุประมาณสามห้า หน้าตาเหมือนลูกครึ่งเลยหล่อมาก ผิวขาว ผิวขาวอมเหลือง หน้าตาเหมือนในรูปวาดที่คุณยุ้ยวาด คือผิวขาวอมเหลืองเลยนะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราเห็นน่ะ ท่านมาให้เห็นแค่แป๊บเดียว ครั้งแรกที่เราฝันเห็นปู่ยศมันเนี่ย ท่านให้เราเห็นแค่แป๊บเดียว ท่านให้เราเห็นแค่แป๊บเดียวนะ แต่ครั้งเนี้ยเห็นนานน่ะ ทีเนี้ยท่านบอกเราว่า คือท่านน่ะ ก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ท่านพูดนะว่าตัวท่านเนี่ยรู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ทีเนี้ยท่านอยากบอกเราว่า ตัวท่านเนี่ย ก็ ไม่พอใจ มนุษย์ ก็เลยตามดูมาเรื่อยๆ แต่ท่านน่ะก็ไม่ได้คิดจะไปลงโทษหรือไปทำอะไรใครหรอก เพราะว่า มันเป็นเรื่อง ท่านบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ก็ให้กฎแห่งกรรมอ่ะมันเล่นงานไป ทีเนี้ยเราก็ถามท่านน่ะว่าท่านน่ะเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรยังไงอ่ะ ทีเนี้ยท่านบอกว่า ประวัติจริงๆของท่านน่ะมันก็อยู่ในเขมร ท่านบอกเราว่าท่านน่ะ เป็นหลาน เป็นหลาน ของเจ้าหญิงอ่ะโสมาวิกา ท่านแต่ท่านจะเรียกว่าย่านะ ท่านไม่ได้เรียกเจ้าหญิง ท่านบอกว่า ท่านย่าโสมาวิกาเนี่ย ท่านย่าโสมาวิกาเนี่ย มีศักดิ์เป็นย่าของเรา เป็นย่า ท่านพูดแบบนี้นะ แล้วท่านก็บอกว่า ท่านน่ะเป็นลูกหลานทางสายย่าโสมาวิกา แล้วก็ท่านเคยเกิดเป็นมนุษย์ หลายชาติ มีอยู่ห้าชาติ มีอยู่ห้าชาติที่ท่านน่ะ เกิดเป็นกษัตริย์เขมร ท่านบอกว่าท่านเคยเกิดเป็นกษัตริย์เขมรมาห้าชาติ ท่านบอกว่าในยุคอ่ะที่ท่านน่ะปกครองเขมรน่ะ เมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้วเนี่ย เคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเขมรเมื่อ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ย การที่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนั้นเนี่ย ก็ ทำให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้มีความรู้ตายไปเยอะ ทีเนี้ยข้อมูลประวัตินาคราชเนี่ยก็สาบสูญไป เพราะว่าคนที่จะเล่าต่อมันไม่มี แต่ท่านบอกว่าในศิลาจารึกเก่าๆอ่ะก็มีประวัติของท่าน ท่านบอกกับเราว่าท่านอ่ะเป็นลูกหลาน ของทาง นาคพันธ์ปริวัติด้วย ท่านบอกว่าท่านน่ะมีศักดิ์เป็นหลาน ท่านน่ะมีศักดิ์เป็นหลานของย่าโสมาวิกา ท่านเรียกย่านะ ท่านย่าโสมาวิกาเนี่ย เป็นย่าเรา พระนางโสมาวิกาเนี่ยเป็นย่าของยสมัน และปู่ ทางปู่นาคพันธ์เนี่ยก็เป็น มีศักดิ์ เป็น ท่านบอกว่า ท้าวนาคพันธ์ปริวัติเนี่ยมีศักดิ์เป็นปู่ท่าน คือท่านน่ะเป็นรุ่นหลาน ตัวท่านน่ะเป็นรุ่นหลาน ท้าวนาคพันธ์ปริวัติเนี่ยก็เป็นเครือญาติท่านมีศักดิ์เป็นปู่ ท่านก็บอกว่าท่านน่ะเป็นนาคาธิบดี ปกครองนาคโลกในแถบเขมรมานานแล้ว เคยเกิดเป็นมนุษย์ ท่านก็บอกว่าในเขมรเนี่ย ท่านบอกเรานะว่าในเขมรเนี่ย ก็มีนาคาธิบดีหลายคน แต่ท่านก็เล่าอะไรมาไม่รู้แต่ทำไมเราจำไม่ได้เราก็งงอ่ะ คือเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราคุยกับท่านน่ะนานมากอ่ะแต่แต่ก่อนที่จะลากลับมาเนี่ยคือเหมือนท่านน่ะให้เราจำได้แค่ครึ่งเดียว เหมือนกับว่าตอนที่คุยกันเนี่ย ท่านน่ะเล่าบางอย่างให้เราฟังแต่พอตอนเราจะตื่นเนี่ยทำไมเราลืมเราก็ไม่รู้แต่เราจำเลขเลขเด็ดที่เราขอได้แล้วทีเนี้ยเราถามว่า เออขอหวยได้ไหมสักสองตัวท่านก็ให้มานะ ท่านก็บอกว่า ถ้าถ้างวดหน้าเนี่ยเจ้าถูกอ่ะได้เงินเยอะเนี่ย ถ้างวดหน้าเจ้าถูกได้เงินเยอะเนี่ยก็ให้เจ้าอ่ะทำเว็บให้ข้าด้วยท่านก็ขอแค่นี้นะ ท่านบอกว่าท่านอ่ะก็ตามดูพฤติกรรมมนุษย์มานานแล้วแล้วท่านก็รู้ว่า ท่านอ่ะรู้ว่าเราอ่ะอยากรู้ว่าท่านอ่ะเป็นใครแต่ท่านบอกกับเราว่า พระนางโสมาเนี่ยท่านบอกว่าท่านย่าโสมาเนี่ยเป็นย่าแท้ๆของท่าน ท่านบอกว่าท่านน่ะเป็นลูกหลานของพระนางโสมา พระนางโสมาเนี่ยเป็นย่า ส่วนท้าวนาคพันปริวัติเนี่ยก็เป็นเป็นเครือญาติทางปู่เหมือนกันเป็นเครือญาติทางเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเครือญาติเป็นเครือญาติทางแม่ พระนางโสมาเนี่ยเป็นเครือญาติฝ่ายพ่อ ท้าวนาคพันปริวัติเป็นเครือญาติฝ่ายแม่ คือท่านเนี่ย ดูแลอาณาเขตเนี่ยในแถบเขมร นี่คือที่ท่านบอกเรา คือท่านก็บอกเนี่ยท่านบอกเนี่ยโสมาเนี่ยเป็นย่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นทาง เขาเรียกต้องเรียกทางตาสิเออท่านบอกว่าทางทางทางท่านย่าโสมาเนี่ยเป็นฝ่ายทางพ่อ ท่านก็บอกเราแค่นี้นะท่านก็บอกว่าท่านก็ปกครองดูแลเขมรทางแถบเขมรมาเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไร และท่านก็บอกอีกว่าเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเคยมีแผ่นดินไหวใหญ่ที่เขมรนะนักปราชญ์ราชบัณฑิตเนี่ยตายพร้อมกันเยอะแยะเลย แล้วท่านก็บอกว่าคนที่เป็นลูกหลานของท่านคนที่เป็นลูกหลานของท่านน่ะ คนที่เคยเป็นลูกหลานหรือเป็นภรรยาของท่านเนี่ยจะรู้ดีว่าท่านน่ะเป็นใคร ประวัติของท่านหรือว่าตัวตนของท่านเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นญาติท่านเป็นลูกหลานท่านน่ะจะรู้ แต่ทีเนี้ยเราอ่ะเป็นคนบ้าเล่นหวยเราก็เลยขอเลขเด็ดท่านท่านก็ให้ท่านก็ให้มานะสองเลขสองเลข ทีเนี้ย สองเลขก็คือท่านให้เป็นเนี่ยท่านให้ ท่านให้เลขหน้าสามตัวมา ท่านให้เลขหน้าสามตัวมาแล้วก็ให้เลขแล้วก็ให้เลขท้ายสามตัวมา ให้เลขท่านให้เลขหน้าสามตัวมาแล้วก็ให้เลขท้ายสามตัวมา เออท่านให้แค่นี้ ก็เราจะมาเล่าแค่นี้แหละ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะคะ ก็อย่างที่บอกอะว่า คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย คือเราก็ไม่อยากไปรบกวน เหมือนมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่า เราไม่เคยนะ เราก็เคยเอาเรื่องเนี้ยเล่าให้ อ่า เพื่อนฟัง เอาเรื่องเนี้ยเล่าให้ป้าฟัง เอาเรื่องเนี้ยเล่าให้เพื่อนรุ่นพี่ฟัง คือบางคนน่ะ ที่เขาชอบทางด้านพญานาคเขาก็ฟัง แต่เขาก็บ่นกับเรานะว่าช่วงนี้งานเขาเยอะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าแค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี